สวัสดีครับ อยู่กับ The Vampire นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะ ไอ ดี หลักไต่ขึ้นแดงไปแล้ว ก็จะลงวงฟ้าเลยแล้วกัน ก็ไม่น่าจะตึงมากนะ เพราะว่ามันเพิ่งแรงเริ่มต้นเอง เพิ่งโกรหนึ่งอยู่เลย เราจะไปวงฟ้านะ ดูซิจะมีคนลงเยอะไหมวงฟ้า ยาวๆ ฟาร์มกันยาวๆกันเลยไปทีเดียว มีคนลงไหมเอ่ยวงฟ้า เหมือนจะไม่มีคนลงนะครับวงฟ้า นี่ก็ฟาร์มชิวๆ เอ เค มาแล้ว เอ เค ปืนกระบอกนี้ฟรีด้วย สวยนะผมว่า สีสันสวยฉูดฉาดใช้ได้เลย หาปืนชาร์จก่อน โอเค เราได้ปืนชาร์จละ โอ้ ไม่มีคนลงจริงๆ ฟาร์มสบายกันเลยทีเดียว อ๋อ เล่น วี เอส ดีกว่า มันเป็นปืนโกง กระเป๋าสาม แจ่มไปเลยทีเดียว เราจะไม่เจอสักคนเลยเหรอวงฟ้าเนี่ย ไม่มีคนลงเลยเหรอ วิ่งฟาร์มสบายแท้วันนี้ คนเหลือสามสิบเอ็ดคนก็ลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มยาวๆ เก็บยา วันนี้เรามีพารามามาด้วย ยาวๆ โอ้โห ไม่มีคนลงวงฟ้าสักคน ดีจังเลย ฟาร์มชิลเลยอย่างนี้ เอ๊ะ เกาะจะไม่เจอเกาะเลยเหรอ ซี บี อาร์ คิว ไปแล้ว โอ้ รถมอเตอร์ไซค์นี่หว่า ทำไมเราไม่เจอเขาเลยคน วางเอาไว้ครับกับระเบิดเผื่อฟุก บาเลตเล่นไม่เป็นอ่ะ โอ้ยาสิบกล่องละเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเก็บไปเถอะกระเป๋าเยอะ ของน่าจะฟูลอาได้เกาะแล้ว เต็มไปเลย กระเป๋าเราเก็บได้เยอะอยู่แล้ว
โอ้เนชวนไป โอ้ไม่เจอคนจริงๆอะเนี่ยอะไรจะฟาร์มคิวขนาดนี้ เฮ้ยนี่มันโพชิน็อกแล้วเนี่ยวงฟ้าแล้วเนี่ยไม่เจอคนเลยเหรอเป็นไม่ได้ไงเนี่ย เอ๊ะถ้าเรามีซองควงมันจะดีกว่านี้เนี่ย หาไม่เจอเลยซองควงนี่วงฟ้าไม่เจอซองควงเหรอ สกา อ่ะเจอละซองควงจำไปเลย
ดาวสิทำไมไม่ดาวสักทีไม่น่ารอดนะเรียบร้อย เจอ วี เอส ลอยไป เหมือนจะมีอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะมองไม่เห็นใครเลยตอนนี้ เหมือนจะมีคนหนึ่งนะ คือถ้ามีไอวอลก็คงดันไปแล้วแหละแต่ไม่มีไอวอล เราไม่เสี่ยงเราต้องดูดีๆก่อน
เสียงรถมาจากตรงไหนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ย
ป่ะเราไปดูดีกว่า มีคนก็ช่าง หายากอ๋อเจอละอยู่นี่เอง แอบส่องก่อนปั๊มยาไปด้วย อยู่ไหนเอ่ย เขาเห็นเราไหมเนาะ เราก็จะเล่นเน้นชัวร์นะ ไม่รีบไม่รีบ ถึงจะเป็นแรงโกเราก็จะไม่ประมาท
อะไรวะเมื่อกี้ก็ปั๊มไปแล้วทำไมเลือดไม่เต็ม อ่ะมียาเยอะปั๊มใหม่ก็ได้
ยังไงเขากดตู้หรือยังไงยังไง ข้างหลังมีไหมเอ่ยเช็คหน่อยสิ เขาน่าจะมีของเยอะเนี่ยเขากดตู้เราไม่เจอเหรียญเลยในวงฟ้า เอาไปปั่นฟางแล้วเว้ย นะเราจะเน้นชัวร์ อ้าวเก็บของไว้ เปิดโคโน่เลย เจ็บครับจังหวะนี้ยัดเลยครับเรามีสองควง เรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งคิว เอ๊ะตาล่าเราอยู่ไหนวะ จำได้เรายิงไว้แถวนี้ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ วิ่งหาก่อน ตาล่าฉันอยู่ไหนเอ่ย ฟาร์มก่อนแล้วกันระหว่างนี้ จริงๆของก็ฟูแล้วนะ จะเจอตาล่าหรือไม่เจอตาล่าก็เท่าเดิมนะ โอ้หนูอยู่นู่นตาล่า เป็นงูก็กัดตาแตกแล้วเนี่ย ไปวิ่งเข้าวงดีกว่า โอ้บีบบีบเรียกคนเหรอจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อยู่ในเอ่ยมาแล้วเว้ย เจอสองนัดก่อน โอ้โคโน่อ้าวหมอบเลยเปิดโคโน่วิ่งเข้ามายิงขาแตก <laughs> วิเดนกอซ่าด้วย เอามีเลโซนี่ว่า ต้องรีบออกจากตำแหน่งนี่เดี๋ยวตาย โอ้ยเกือบโดน วิ่งยาวๆครับ วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก ข้างบนมีคนเหรอเอ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราค่อย ขึ้นไปจัดการเขา อยู่ขอบวงเพื่อความปลอดภัยไอวอลมีอยู่สามแล้วตอนนี้ บวกกันแล้วเราจะอยู่ทำไมนะครับเราต้องไปแจม ซี บี อาร์ โอ้คนนี้นี่เอง แต่เรามีเยอะเขาบวกกันก็เติมเลือดไม่ทันหรอกเรามาเร็ว แจมโอ้เรื่องมันกระโดดใส่ ยะ เรียบร้อย
โอ้ ซี บี อาร์ คนนี้แรงจริงสมชื่อกระโดดใส่เลย เราปั๊มยาก่อนครับ ของแท้ของแท้
เหมือนมีเสียงเท้าหรือเปล่า มันมีคนอยู่ใกล้ๆเรา เดี๋ยวนะอิบก่อนขอเติมยาก่อนเห็นแล้ว ไม่ชาร์จเว้ย ถ้านายเข้ามาจังหวะแรกเราอาจจะตายได้นะ ดีแล้ว เราอิฟไป นายดีมาก วิจะลอยยิงสักหน่อยรู้ตัว จัดไป วี เอส ดาว ไม่ดาวอ่ะ วิ่งยัดเลยครับ เราได้เปรียบแล้ว เราเปิดก่อนได้เปรียบ เอส เค ว่ะ แคนรั่วนี่ว่ะ แคนน้องรั่วของเรา แคนมือหนึ่งของโลกของเรานี่ว่ะ ไม่ฟาร์มแล้วครับ ของน่าจะพอแล้ว ไอวอลสิบสองลูก น่าจะชิลแล้วแหละ โอ้โห ไม่ตึงเลยแรงโก ชิลอยู่นะ ดูตัวสุดท้ายครับ จะตึงหรือเปล่า อยู่ตรงไหนเอ่ย เอาไงดี อยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวรอวงบีบ เราก็น่าจะเห็นเขา อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนไม่รู้ ฉันเข้าวงก่อนแล้วนะจ๊ะ วงมันแรง ได้วงก่อนได้เปรียบ มีเสียงเท้าวิ่งมาแล้ว ทางไหนวะ อ้าว กระโดดสวนกันเว้ย เอาเรื่องไว้คนนี้ เสื้อสวย หนึ่งเม็ด สองเม็ด ไม่แตกได้ยังไงวะ วิ่งวางให้บอลเร็วด้วย เอาเรื่องคนนี้ เอาเรื่องจัด โดดออกไปแล้ว อืม ไอ้บอลฉันก็มีเยอะ มา เอาไงเอาไงครับเอาไงครับท่าน ปาระเบิดกดดัน โอ้วางไอ้วอลเร็วเอาเรื่อง โยนไปอีกกดดัน ออกไหมครับไม่ออกแตกนะครับวงบีบแรงนะครับออกไหมเอ่ย มาแล้วเรียบร้อย โอ้โหไม่ตึงเท่าไหร่ครับแรงกู โอ้ตอนไอดีหลักนี่ตึงจัดเลย โอเค ก็จัดไป หกคิว ก็คิดว่าจะดันขึ้นแดงกันนะไอดีนี้ ก็จะค่อยๆเล่น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ